ใช้เวลาโดนขนาดค่ะ ในการต่อคิวซื้อไอติมค่ะ เพราะว่ามันเป็นที่ขึ้นชื่อเนาะค่ะเนาะ ดังนั้นมันก็บ่ได้วิเศษวิโสดอกค่ะ มันวิเศษวิโสตรงที่มันขึ้นชื่อนะคะ ร้านก็ตกแต่งสวยงามค่ะ จะเป็นแบบว่า ที่ระลึกเนาะค่ะเนาะว่าเราได้มาถึงที่Drøbakแล้ว สวัสดีค่ะ มื้อนี้เพชรสิพาไปเที่ยวเมืองอีกเมืองแห่งหนึ่งเนาะค่ะ บ่ไกลจาก กระท่อมของเพชรหรือบ้านพักตากอากาศนั่นเอง เมืองนี้ชื่อว่าDrøbakค่ะ เมื่อปีที่แล้วเพชรพาเพื่อนๆไปเที่ยวแล้วเด้อค่ะเด้อ ปีนี้เพชรก็สิพาไปใหม่ค่ะ มาเบิ่งค่ะว่าผู้คนเยอะแยะมากมายหรือบ่ค่ะ เมืองDrøbakนี่ก็เป็นที่ท่องเที่ยวอีกเมืองหนึ่งเด้อค่ะ เป็นเมืองท่าเล็กๆบ่ไกลจากโตออสโลประมาณ ครึ่งชั่วโมงค่ะ ดังนั้นพวกนักเดินเรือหรือว่านักท่องเที่ยวก็นิยมมาเดินเที่ยวหรือว่าพวกที่มีบ้านพักตากอากาศแถวละแวกนั้นก็มาเดินเที่ยวเด้อค่ะ มากันเลยค่ะ มาเบิ่ง ทุ่งนาแสนสวยเส้นทางไปก็จะ เป็นทุ่งนา หรือว่าเป็น พวกเขาเรียกว่า ข้าวบาร์เลย์เพาะปลูกทั้งสตรอเบอรี่โน่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายค่ะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงเมืองDrøbakแล้ววิลเลียม What do you want to buy วิลเลียม วิลเลียมจะซื้ออะไร
ไอติม ไอ ติม
What are you thinking?
ไอติม
ไอติม วิลเลียมจะซื้อไอติมเหรอ เฮาสิไปกินไอติมค่ะ อันดับแรกไปกินได้ปะปะ โอ้ จำพ่อเจ้าของบ่ได้เด้อค่ะ เห็นแต่มีแต่หัวโล้นเต็มที่เลยจำพ่อเจ้าของบ่ได้ นี่คือเมืองเล็กๆค่ะ เป็นเมืองท่องเที่ยว Vi må kjøpe og de har matbutikk. Hva er det?
Den er sånn brettbar, vi må på litt der borte.
Nei. Kjøpe at nesespray. Husker du må kjøpe? Nesespray. มีธงชาติไทยด้วย คิดว่าน่าจะมีร้านอาหารไทย Bangkok Takeaway เราจะเข้าไปซื้ออาหารไทยไหม ไม่เข้า โอ้เบิ่งดอกไม้ค่ะ งามขนาด อุ้ย นี่คือร้านขายของ ตอนนี้เบิ่งไอติมค่ะไอติมเรากำลังต่อคิวแบบยาวเลยเพื่อที่จะกินไอติมค่ะ
Se opp.
Se opp ไอติม ฮะ
Ja, men sånn, jeg kunne ikke lese det der heller.
ใช้เวลาโดนขนาดค่ะในการต่อคิวซื้อไอติมค่ะเพราะว่ามันเป็นที่ขึ้นชื่อเนาะค่ะเนาะดังนั้นมันก็บ่ได้วิเศษวิโสดอกค่ะมันวิเศษวิโสตรงที่มันขึ้นชื่อน่ะค่ะร้านก็ตกแต่งสวยงามค่ะ จะเป็นแบบว่า ที่ระลึกเนาะค่ะเนาะว่าเราได้มาถึงที่Drøbakแล้ว
Der Wall of Celebrities. Ja, men mamma står jo der.
Nei, vi må holde avstand i sted. Se på den kake. Nam. Og kartong. Cookie.
Du bare se på kulen.
William, kan du si ไอติมไอติม
Item, item.
ไอติมไอติม
อร่อยมาก
อร่อยมากๆไปสั่งกาแฟปั่นอยู่ค่ะว่าสิได้กาแฟหยังมาเบิ่งกัน
Vi er midt i butikken.
บ่ผ่านค่ะ
Michael William.
อืม ของวิลเลียมหวานแรงค่ะ อยากกินกาแฟปั่นเลยสั่งกาแฟปั่น บ่แซ่บค่ะจืดเจวเร็ว ต้องใส่น้ำตาลหลายๆเนาะค่ะเราสิมาเบิ่งร้านขายของ
Det er kjoler her.
อืม Si til pappa.
Ja, gå og kikk, da. Jeg venter i skyggen der.
100 kroner for massasje og filming.
โอเคละ Da kan du bruke telefonen til pappa. เอาไหม
Hvor er han? Der, ja.
ฉันกลัวแดด
Ja, den var søt.
เรือผ่านเรือผ่าน นี่เรือบ่คะข้างหลัง เจน
Color Line gikk der i stad.
บ้านหลังต่างๆค่ะ เรากำลังจะเดินลงทะเล เดี๋ยว อุ้ย ชิปเปอร์สลีด นี่คือทะเลค่ะ ท่าเรือเมืองDrøbakนะคะ Vi kan da kan ikke vi stå og fiske her? โอ้ดอกไม้ เบิ่งค่ะเมืองท่าของเพิ่น นักท่องเที่ยวก็สิมาจอดเรือตรงนี้นะคะ แล้วก็ ขึ้นไป ซื้ออาหารขึ้นไปกินข้าวขึ้นไปซื้อเสื้อผ้าช้อปปิ้งในเมืองนี้ค่ะ เพราะว่าหน้าร้อนนี่จะมีเขาก็จะเอาเรือล่องเรือเนาะค่ะเนาะ ไปเที่ยวที่ต่างๆเป็นเมืองน้อยๆค่ะแต่ว่าน่าเที่ยวมากเลย ดูแล้วน่ารักเบิ่งเรือนตัวน่ะ ติดทะเลดอกไม้ก็สวยงาม เหมือนก็มีกฎว่าทุกบ้านต้องดูแลบ้านอย่างดีแล้วก็ปลูกดอกไม้ให้สวยงามประมาณนะคะแต่ก็ เดาเองเดาเองค่ะ ดอกไม้ก็หลายหลายกุหลาบก็แฮ่งแต่หลายเนาะ จำบ่ได้ว่าเพชรบ่ได้ขับมาทางนี้แต่ว่าหันขับรถเองค่ะ เราก็เดินดูเที่ยวบ้าน เน้นสีขาวฟ้าอะไรประมาณนี้ ป๊าด เฮือน เฮือนเฮือนเฮือน เฮือนหลังน้อยๆติดทะเลเบิ่งพี่น้องคะ แต่ไม่มีใครอยู่นะคะ มีกล้องด้วย เป็นที่จอดรถเนาะค่ะ เราจะมาเลือกว่าจะซื้อเรือแบบใดวะนะ วอหยอกวอหยอกค่ะ เบิ่ง มันมีเรือมันก็ดีเนาะค่ะตามจริงพวกเพชรก็ มีโครงการค่ะ ต้องทำที่จอดที่กระท่อมก่อนที่จอดเรือตามด้วยเรือเราอาจจะบ่ซื้อค่ะเพราะว่าค่าใช้จ่ายหลายเราเช่าดีกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะ นี่เรือ ป๊าด ข้อยบ่ทันได้ไปไสจ้อยค่ะข้อยรู้สึกเมาเรือแล้ว วิลเลียมสิกระโดดเรือติ โอ้มันเลิกเด้นี่
Ok, men
Vi kan stå og fiske her, vi. Kan man det? Masse båt. เรือกำลังเทียบท่าค่ะ น้ำลงค่ะ เวลาขึ้นก็จะยากนิดนึง ค่ะคลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อเจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปหน้าเฮาก็ยังอยู่Drøbakคือเก่าค่ะ มาเบิงมาชมเพชรสิพาย่างเที่ยวรอบๆDrøbakเนาะค่ะเนาะว่าวิวทิวทัศน์สิเป็นจั่งใดค่ะ